การแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนรายูไนเต็ด ยู สิบเจ็ด พบกับทีมหมอนทองวิทยาขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม Selamat datang pada penonton-penonton asli dalam tempat di dalam pasukan perlawanan di persahabatan terbang antara pasukan Montong United bersama dengan pasukan Nara dengan bawah tujuh belas tahun dipersilakan. ลำดับนี้นะครับขอเชิญนะครับทุกท่านครับโปรดยืนตรงทำความเคารพเพลงชาติไทยและเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ Everyone please rise for the Thai national anthem and the Thai royal anthem.
อีกสักครู่นะคะก่อนที่ทั้งสองสโมสรนะคะจะเริ่มทำการนะคะเราจะนำทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีของการถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงนะคะเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีนะคะ ขอให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ที่อัฒจันทร์ไม่ว่าจะอยู่มุมใดก็แล้วแต่ ยืนขึ้นนะคะเพื่อประกอบพิธีถวายความอาลัยนะคะ
เป็นสัญลักษณ์ของความ เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเพลงชาติไทยกันก่อนครับ
ทุกท่านยืนทำความเคารพนะคะ ทุกท่านอย่าเพิ่งนั่งนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่าน ยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ
เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวจะให้นักกีฬา
Oh ya, oh. เออ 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 อืม เออ เออแต่จำจำไม่อยู่ เออ เออ
เรียบร้อยครับคุณมาร์คครับ อีกสักครู่ครับเราจะชมเกมการแข่งขันในครึ่ง